เป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของขบวนแห่ในช่วงกลางคืนแบบนี้นะครับ
ค่ะขอความร่วมมือทุกท่านนะคะยืนตรงแสดงความเคารพนะคะในขณะที่ขบวนเคลื่อนผ่านค่ะ
เราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพนะครับ ถือว่าเป็นงานประเพณีที่หลายท่านรอคอยหนึ่งปีมีครั้ง
ใช่แล้ว
นะฮะ แล้วก็หนึ่งปีเนี่ยจัดทั้งหมด สิบสอง วัน สิบสองคืน
ใช่แล้วนะคะ
ครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวไม่เฉพาะแค่นครสวรรค์เท่านั้นนะครับ ที่เราได้สัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีจากหลากหลายทั่ว
มาจาก อ่า อีสานมา
จังหวัด ทั่วประเทศเลย
เหนือมา
มาหมดเลย
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ต่างประเทศก็มา
ค่ะ
นะครับ ถือว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
นะ แล้วก็มีชื่อเสียงนะครับหลายคนก็อยากจะมาดูว่าที่บอกว่ายิ่งใหญ่เนี่ยขนาดไหนนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับ ที่ทุกท่านนั้นได้มาร่วมนะครับ รับชมความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นของงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่จากนครสวรรค์นั่นคืองานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพนะครับ